สวัสดีครับ พามาชมเหรียญเสมามังกรคู่ รับทรัพย์ทวีคูณ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม ปีหกสองครับ เอาไปเลี่ยมพลาสติกมาแล้วครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนั่งพานเต็มองค์นะครับ มีมังกรคู่ซ้ายขวาครับ มีพลอยด้วยครับ ฝังพลอยสีส้ม ด้านบนเศียรหลวงพ่อลงยาสีเขียว แล้วก็ลงยาจีวรด้วย ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ ลงยา นี่สวยงามลงยาเต็มองค์ เลขโค้ด number สามศูนย์นะครับ พระปีหกสองนะครับ นี่ ลงยาลายธงชาติ ฝังพลอย เหรียญมังกรคู่ สวยงามมากเลยครับ องค์นี้ นี่ ด้านหลังเป็นพญาครุฑ ลงยาเต็มองค์ สวยงามมากครับ หวานเจี๊ยบ